บทที่ ห้า การจัดการข้อมูลตำแหน่ง เริ่มจากในส่วนการจัดการข้อมูล ตำแหน่ง ประกอบด้วย เอส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ตำแหน่งข้าราชการ เอส ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ตำแหน่งลูกจ้างประจำ เอส ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ตำแหน่งพนักงานราชการ เอส ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว และเมนูการจัดการ เช่น เอส ศูนย์ สี่ คำสั่ง คำขอ เอส ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง จัดทำบัญชีคำสั่งปรับปรุงตำแหน่ง เข้าสู่ระบบ การจัดการข้อมูลตำแหน่งนี้จะเป็นเมนูย่อยของเมนูโครงสร้างและตำแหน่งครับ คือเป็นเมนูในกลุ่ม เอส ศูนย์ สอง ทั้งหมด ซึ่งใช้สำหรับเพิ่ม ลบ เรียกดูข้อมูล ค้นหาข้อมูล และปรับปรุงแก้ไขข้อมูลตำแหน่ง เมื่อใช้เมาส์วางที่รายการ เอส ศูนย์ สอง ตำแหน่งจะพบเมนูย่อยดังนี้ครับ เอส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ตำแหน่งข้าราชการ เอส ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ตำแหน่งลูกจ้างประจำ เอส ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ตำแหน่งพนักงานราชการ เอส ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว